ระงับความโกรธ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าชีวิตจะไร้ซึ่งความเป็นธรรมอย่างไร้กาจ แต่ดาวิดก็ยังอธิษฐาน จากพระธรรมสดุดีบทสามสิบเจ็ดได้กล่าวว่า เขาจะไม่แก้แค้นแต่จะยืนหยัดอยู่ในพระเจ้า และเพียรรอคอย ที่พระองค์จะนำความยุติธรรมมาสู่โลกนี้เมื่อถึงเวลาอันควร นะครับ และในข้อที่เก้าได้กล่าวว่า เพราะคนที่กระทำชั่วจะถูกตัดออกไปแต่บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดก คุณผู้ฟังครับความโกรธของเรา มักจะทำให้เกิดความอาฆาตแค้น นะครับแต่พระพิโรธของพระเจ้าไม่ได้เกิดจากความเห็นแก่ตัว และยังเปี่ยมด้วยพระกรุณาอีกด้วย พระพิโรธของพระองค์อาจหมายถึงความรักมั่นคงที่ไม่เสื่อมคลาย ที่จะทำให้ศัตรูของเรายอมกลับใจ และเชื่อในพระองค์ได้นะครับเราจึงไม่ต้องแก้แค้นด้วยตัวของเราเอง จากพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้าและข้อยี่สิบเอ็ด มีถ้อยคำได้กล่าวไว้ว่า เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบสนอง อย่าให้ความชั่วชนะเราได้แต่จงชนะความชั่ว ด้วยความดี คุณผู้ฟังครับเรื่องนี้ต้องเริ่มต้นที่ใจนะครับที่ตาใจซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของเรื่องราวในชีวิตของเรา ให้เราระงับความโกรธ ละทิ้งความขุ่นมัวและเพียรรอคอยพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ความโกรธมีแต่ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ ความโกรธมีแต่ที่จะส่งผลให้เรา ล้มลงในความผิดบาปเพราะ พฤติกรรมที่เราอาจจะกระทำหลังจากที่เราโกรธนะครับ พระธรรมของพระเจ้าจึงได้บอกไว้ว่าโกรธก็โกรธได้แต่อย่าให้ถึงตะวันตกดินและยังโกรธอยู่นั่นหมายความว่า อย่าให้เราสะสมบ่มเพาะความโกรธไว้เป็นเวลานานในชีวิตของเรา นะครับบางคนเก็บความโกรธไปนอนด้วย นะครับบางคนนำความโกรธไปในที่ทำงานด้วยบางคนนะครับนำความโกรธ ไปที่บ้านด้วย นะครับและความโกรธนั้นก็จะ บ่มเพาะจนกลายเป็นทำให้เรา อาจจะทำความผิดบาปต่อพระเจ้าได้ ดังนั้นคุณผู้ฟังครับเมื่อไรก็ตามที่เรามีความโกรธทางออกที่ดีก็คือว่าการเข้าหาพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาปให้พระองค์ทรงชำระความโกรธ นะครับและฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะเป็นผู้จัดการแทนเรา
ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุ ใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ข้าขอ ถวาย รับใช้ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย